สวัสดีครับ
ครับเข้าครัววัยกลางคนนะฮะวันนี้มาเมนูอะไรดี
ฮะ ปวยเล้งอบชีสครับผม
ปวยเล้งก็คือผัก spinach นะฮะ
spinach นะฮะ
แต่ถ้าผักขมเนี่ยไม่ใช่ spinach ใช่ไหม
ไม่ใช่ spinach
อาจจะเป็น green spinach something
เออหรืออะไรสักอย่าง
ซึ่งไทยเราจะชอบใช้ผักขมมากกว่าแต่ผมว่ามันขมกว่านะ
เออ
ถ้าปวยเล้งรสชาติมันไมล์กว่า
แล้ว ของจริงๆมันก็คือปวยเล้งด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่โอเค
อ่ะ
แล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างวันนี้
ก็ต้องมีปวยเล้งนะฮะชัดๆหนึ่งอย่าง
อ่า
เราจะ ผัดมารวมกับตัวเบคอนนะฮะ
นะฮะ
หัวหอมวันนี้มีเห็ดด้วย
เห็ดเหลือ
อ่ะฮะก็
สักหน่อยนึงแล้วแต่อยากใส่อะไร
ครับ
มีใส่อะไรเพิ่มมาได้อีก
ผัดรวมกันเออใส่อะไรเพิ่มได้อีก
แฮมก็ได้
เออจริงๆแล้วแต่ชอบนะ
อ่าเห็ดก็แล้วแต่เห็ดพันธุ์อะไรก็ได้จริงๆอยากใส่อะไรก็ได้
อันนี้มันปลายเปิด อ่าฮะ ครับ
แชมปิญองปอตเตเบโลนะครับใส่ไปให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้นมา
อืม ฮะผัดเสร็จก็ใส่ครีมลงไปฮะ
ใส่อะไร ใส่ครีม เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ตักใส่ภาชนะโบกชีสอบ
ภาชนะซึ่งเราก็เตรียมมานะฮะเป็นฟอยล์
อ่าฮะวันนี้จะเป็นฟอยล์เล็กๆพอเพราะว่าสุขภาพเราก็
ประมาณหนึ่ง
อายุ
ตามวัย
กลางคนแล้วนะฮะ
กลาง <laughs> กินเยอะไม่ดีโอเคก็พอเป็นเครื่องเคียงนะถ้ากินกับ
ครับ
อะไรพิซซ่า
อืม
เบิ้ลชีสไปอีก
ครับ
พาสต้า
เพราะฉะนั้นก็อย่ากินเยอะเลย
<laughs> โอเคประมาณนี้
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูที่ทำกัน
ครับ
ครับผม
เราเริ่มจากเห็ดก่อนแล้วกัน ง่ายๆ นี่เพิ่งไปบับมีดมาใหม่ ถ้าเราอะไรนะเคยดูเพจนี้กันมาก่อนนะฮะ นี่เราก็ ทุกตอนนะฮะ <laughs> แทบตอนเป็นตอนเลยนะฮะ
ต้องมีหัวหอม
อีกลูกไหมหรือแค่นี้พอแล้ว
พอแล้ว
โอเคมาที่ผักปวยเล้งกันดีกว่าล้างให้เสร็จ คนที่ชอบกินถ้าไม่ชอบกินก้านกรีดออกเนาะ
อืมแต่ถ้าชอบก็ไม่เป็นไร
ก็ได้ เออ
บางคนไม่เกี่ยงไง
เออ เป็นคนแบบอะไรก็ได้กินหมด
เออ
เนี่ยถ้าเกิดไม่ถ้ากินก้านด้วยเราก็
จบ
หั่นอีกหน่อยเลิก
อืม pretty easy ง่ายอย่างสวยงาม
เออ เออ เนี่ยฮะอันนี้เสียดายก็ไป
อ่าฮะไปปลูก
<laughs> ปิด ยังปลูกได้กับวะ
<laughs> ดื้อ
ใจคอเหรอ มันเป็นคนแบบไหนกันนะ สองแผ่นเหรอสามไหม
สองก็พอ
สอง
ผักขมเป็นพระเอกท่องไว้
โอเค ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ผัดเครื่องเคียงรวมเบคอนเคียงรวม
เบคอนอบชีส
นี่ผัดไปแล้วเนยนิดนึงนะฮะ
ช่วยมันหน่อยเพราะเบคอนเราจิ๊ดเดียว
เออ ก็คือเนยเนี่ยถ้ากลัวไหม้อะสิ่งที่ควรจะใส่ตามมันก็คือน้ำมันมะกอกผสมไปนิดนึง
อืม
เพราะเนยอย่างเดียวอะ
ไม่แป๊บเดียวก็ไหม้แล้ว
ไปเออ
สีคล้ำเลย
อ๋อ
เอ๊ะ ชักไม่ใช่เรื่องเดียวกันแล้วเนี่ย
<laughs> นึกว่าเออ โอเคพอเริ่มได้นิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะผัดต่อกันอีก ยาวนานเราก็ใส่หัวหอมมันเลยก็ได้
อืม
เนี่ยเริ่มใสๆแล้วเนาะ
อืม เฮ้ยมีมอสซี่ด้วยนี่หว่าในเนี้ยมันจะยืดด้วยนี่นะ
ได้ก็ดีฮะ คือชีสนี่ก็เหมือนกันนะครับชีสเป็นเรื่องปลายเปิดเสมอ
แล้วแต่ชอบ
อยากได้แบบไหนแต่ถ้าเอาบรีกับกมุงแบร์ใส่ลงไปก็อาจจะ
อ่าฮะ อย่า
<laughs> เก็บไว้ทานขนมปังนะ
ฮะ
เห็นแล้วไหม
มา
เกลือเนี่ยต้องระวังนิดนึงค่อยใส่ เพราะว่าในเบคอนมันมีความเค็มอยู่ เดี๋ยวดูอาการก่อน อาจจะต้องชิม ค่อยชิมตอนนั้นแล้วใส่เกลือทีหลังก็ได้
อืม
โอเคได้ละมา
ตัวผักปวยเล้งนี่ขอให้สุกนิดนึงนะฮะเราไม่ต้องการ texture กรอบๆตอนที่เรากินแล้วนะฮะ
<laughs> ก็ถ้าชอบผักก็ใส่ผักเยอะๆนะฮะ
ครับ
โอเค
ไปครีม อันนี้อย่าเยอะมากอย่าให้ถึงขั้นโจ๊ก
ค่อยๆใส่ทีละน้อยฮะ
อีกสักนิดก็ได้
ยังไม่เคลือบ นี่สัก50 มิลหรือไม่ถึง100 มิลอะ
ปรุงรสนะฮะมาตรฐานเกลือพริกไทย
ชอบเผ็ดมาก ให้ไปกินอาหารไทยนะฮะกินส้มตำไม่ต้องกินเมนูนี้
หรือว่าให้ใส่พริกแห้งลงไปด้วย <laughs> ลูกโดดเลยเงี้ย Surprise motherfucker
โอเคได้ตักใส่ภาชนะดีกว่า เนี่ยมันก็จะพอผัดเนี่ย มันก็จะมีความเหลืองสวยนิดนึง ได้มาแล้ว เราก็ทำการเบชีสลงไปฮะอย่า <laughs> ทำมันเลอะ ชีสเยอะชอบชีสเยอะชีสน้อยก็ตามไป
ครับ
ผมว่าอันนี้หลักๆเนี่ยมันก็จะมีเชดดาร์กับมอสซาเรลล่าเนาะ
อ่า
ที่ว่ามัน ไอเชดดาร์เป็นตัว flavor เนาะมันจะเค็ม มอสซาเรลล่าเป็นความยืดก็ประมาณนี้ชอบชีสมากก็ใส่มากนะฮะแต่ผมว่าแค่นี้กำลังดีแล้ว
ใช่
เดี๋ยวถ้าชีสมันเยอะเกินมันจะไม
ดีกับสุขภาพด้วย
<laughs> ได้รสชาติอย่างอื่นเลย โอเคประมาณนี้เราก็เอาไปอบ
ครับ
ในเตาความอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ดี180นึกไม่ออก180ไปก่อน ถ้าอยากจะให้มันร้อนระอุก็ไฟบนล่างแต่ถ้าเกิดอยากให้เฉพาะดำนะบนก็ไฟบนอย่างเดียวก็ได้
เพราะข้างล่างมันสุกอยู่แล้ว
ประมาณนี้
ครับผมไปเราไปเข้าเตากัน
โอเค
โอเคเรียบร้อยครับผม
ครับผมหลังจากเติมผักไปรอบนึง
ฮะ
<laughs> เนื่องจากยิวไม่พอ
<laughs>
<laughs> แล้วก็อบเสร็จเรียบร้อยสีสันสวยงาม
ครับผม
มาลองทานกันดีกว่าแต่ ค่อยๆเป่าให้ดี
ฮะ
ไม่งั้นจะไม่มีเหงือกใช้วันรุ่งขึ้นนะฮะ
โอ้โหควันแม่ง
ควันออกปากแล้วนะฮะ
ยืดเหอะ เป่า5 นาที ใจเย็นเพื่อน
ครีมมี่มากมาก
ไม่ใช่สำหรับกูแน่นอน
extra creamy
อย่างที่ร้านก็แพงนะทำกินเองที่บ้านเนี่ย
อืม
ประหยัดดีจริงๆได้ทั้งผักขมไทยผักขมฝรั่งรวมกัน
<laughs> แล้วก็
ขมจริง
กิน <laughs> แล้วก็กินนะฮะ อย่ากินเยอะมาก อันนี้แม่งครีมล้วนๆเลย แคลอรี่
ทั้งครีม
reduce ครีมอีก
ทั้งชีส
อื้อหือ
แต่ก็อร่อยดีละ
ครับประมาณนี้เดี๋ยววันมีเมนูอะไรสนใจก็ส่งให้เราดูได้เนาะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวเราทำให้ลองทำดู
ครับ
โอเคครับ
ก็พบกันโอกาสหน้าครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงครับสำหรับเมนูในวันนี้ใครลองทำตามแล้วได้ผลยังไงก็มาทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้เรากันได้นะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ถ้าอยากติดตามผลงานเราต่อไปกด Subscribe จะพ่นควันสั่นกระดิ่งอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลย แล้วก็ถ้ามี อยากจะติดต่อเราเราก็มีช่องทางติดต่อทางอีเมลนะครับก็ส่งอีเมลมาหาพวกเราได้เราก็ จะคอย มอนิเตอร์เฝ้าดูไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้าครับผม เฮ้ยนี่มันไม่ใช่แยม